คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mermaid Riches หรือว่าใช่หรือเปล่านะครับ ทุกคนเป็นเกมสมบัตินางเงือกนะครับของค่าย พี จี นั่นเองนะครับทุกคนผมเองก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็มีคนดูขอมานะครับเกมนี้ว่า ขออีก Mermaid พี จี หน่อยค่าเข้า free spin แตกดีมาก โอเคจัดไปครับทุกคนก็ ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆช่องนี้ผมเองก็ทุนไม่หนักนะครับ แต่รอบนี้ก็คือว่าเอามา สองพัน เพราะว่ามีเอ่อเล่นเกมมาแล้วก็มันเหลือ สองพัน พอดีนะครับ ทุกคนก็เลยขี้เกียจถอนแล้วนะครับ ก็เอามาลองดูว่าเข้า free spin แตกดีมากขนาดไหน ผมเองก็เอามาเผื่อหมุนจนกว่าจะเข้านะครับ ทุกคนแต่ก็ bet ไม่สูงนะ ดูดิว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เป็นแนวไหนนะ โอเค ก็มีตัวคูณอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ยังไงเอ่ยเนี่ย ก็น่าจะถ้าสมมุติว่า combo ไปเรื่อยๆ ตัวคูณก็จะคูณไปถึงห้าเนาะ แต่ถ้าเข้า scatter ผมเองก็ว่าตัวคูณน่าจะ น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษกว่านี้หรือเปล่านะครับ โอ้โห scatter เกือบมานะ อีกตัวเดียว ตัว Y นี่ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนสุ่มเอาเนาะ มองดูแล้วนะครับ อันนี้ไข่มุก โอเค ไม่มีต่อ นี่ไง ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าว่าได้ combo นะครับ สวย อ๋อ เปลือกมุก ไอหอยมุกนี่คือจะล็อกด้วยนะครับ สวย จะล็อกเชื่อมทุกได้ทุกตัวเลย โอเค ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็รู้ไปพร้อมกันกับผมแล้วกันนะครับ ตอนนี้คูณห้าแล้วครับทุกคน คิดว่าปลากระเบนจะมานะ <laughs> ก็รู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคนในคลิปนี้นะ ผมเองไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แต่เราแค่มาดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับทุกคน ลองเปิดโทโบแล้วนะตอนนี้ เผื่อมันจะ แบบว่าซิ่งซิ่งหน่อยนะทุกคน <laughs> เอาทุนมาเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ก็ ล่วงก็ล่วงไวนะ เพราะว่าผมเพิ่มเบ็ดไปสามสิบแล้วนะครับทุกคน มา เนี่ยไง หอยมุกเขาก็ก็ก็จะยังไงอะ คือมันเชื่อมต่อได้ด้วย แล้วก็จะล็อกได้ทุกตัวเลยนะครับ ดีตรงนี้นะทุกคน หอยมุก อ๋อ ก็ดีนะครับเนี่ย โอ้โห คนดูก็สรรหามาเล่นกันนะครับ <laughs> ผมเองก็ทำไมไม่เจอเลยนะเล่น พี จี เดี๋ยวผมต้องไล่ดูทีละเกมเลยละกัน แล้วก็ไล่เล่นเลยละกันเนาะ เดี๋ยวทำเป็นคอนเทนต์ดีไหมครับทุกคน คอนเทนต์แบบเล่นทุกเกมนะ เกมละเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ไหม รอดไม่รอดก็ผมเองลงตามจริงอยู่แล้วนะครับทุกคน ไม่มีตัดต่อเนาะ ตอนนี้เหลือพันห้าแล้วนะครับทุกคน พันสี่แล้วด้วยนะ โอ้โห สามสิบก็ล่วงไวเหมือนกันนะเนี่ย เปิดโทโบอีกต่างหาก เหลือพันสามครับทุกคน จัดไป ไม่ลดแล้วจังหวะนี้ ให้เหลือสักเท่าไหร่ก่อน ถ้าเหลือพันหนึ่งก็ค่อยว่ากันนะทุกคน <laughs> มา มีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่อนะครับ พันสองแล้วครับตอนนี้ ชึบ เออ สวย มีต่อหรือเปล่า ไม่มีต่ออีกนะ scatter โอ้โห หอยมุก เอ้า scatter ลงครับทุกคน เหลือหนึ่งพันพอดีเลยนะ โอ้โห ว่าจะลง bet ที่หนึ่งพันนะครับทุกคน เพราะว่ามันไวไปนะ แต่ลงแล้วนะ มาดูกันว่าแตกดีแบบไหนนะครับ ตามที่ เอฟ ซี หรือคนดูทุกท่านบอกมาหรือเปล่านะครับ scatter ซ้อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ตรวบก็ให้ แล้วก็ยังไงครับ ช่องสุดท้ายมีช่องเดียวเลยนะ ตัวไปอีกทีก็ไม่มานะครับทุกคน มา ลุ้นกันอีกที โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน ชึบ โอเค ดอกนี้ได้นะ อ๋อ คูณทีละสองนะครับ ใช่ไหม ใช่ แล้วก็จากคูณหกไปคูณสิบเลย โอเค จัดไปทุกคน คูณหกแล้วครับผมตอนนี้มา แล้วก็มีคูณต่อด้วยหอยมุกลงมาอย่างนี้ก็สวยดีครับทุกคน มาดิ ก็จัดไปดิครับผม คูณสิบยับยับมาจัดมาสามร้อยสี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ แล้วก็มีต่ออีกครับ อีกสามสิบนะ เคมาเปล่า หอยมุกตกมาอีกยาวไปครับ อย่างนี้สองร้อยห้าสิบห้าแล้วครับ โอ้โห แตกดีจริงๆเหรอครับเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบครับดอกนี้ หอยมุกมาอีก หอยมุก <laughs> ตอนนี้ต้องพึ่งหอยมุกนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้แพงอยู่นะสองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้อีกร้อยห้าสิบครับ คูณสิบยาวๆครับตอนนี้ มาดิหกสิบครับ ทุกคนตอนนี้ได้เป็นพันแล้วอะผมเองน่าจะพอเลยนะ รางวัลก้อนโตไปก่อนเลยครับทุกคน มา เท่าไหร่ครับดอกนี้ super mega ไปที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามนะครับสำหรับ combo ชุดหนึ่งนะ ชุดเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห สุดจริงๆด้วย โอ้โห ไปอยู่ข้างหลังเลยวายอยู่ข้างหลังไม่ดีนะ <laughs> โอเค อยู่ตรงนี้ยังพอได้นะครับ โอเค สวย ต้องให้หอยมุกตกลงมานะทุกคนใน free spin ผมว่าโคตรสุด โอเค ร้อยแปดสิบ นี่ไงหอยมุกมาอีกแล้วครับทุกคน สามรอบด้วยนะ เพราะว่ามันล็อกเชื่อมนะครับ ยังไงก็ได้ตลอดนะแบบนี้ ตัววายอยู่แบบนี้ด้วย สวยดิ จัดไป เต็มหน้าไปดิ สองร้อยแปดสิบห้าครับ สองแปดห้า ราชาลีโอ จัดชุดโตไปเลยครับวันนี้ <laughs> มารางวัลก้อนโต จัดไปดิ อีกเจ็ดร้อยหกสิบสองครับ เหลืออีกสามหมุนครับทุกคน ไม่ลุ้นกันต่อนะ สองพัน กว่าแล้วทุกคน อ่ะ วายอยู่ช่องนี้ โอ้โห ไม่ได้อะไร อ่ะ อยู่ช่องเดิมทุกคน ปลาดาวนะ ไม่มีคูณต่อนะครับทุกคนเบาๆไปก่อนแต่ยังไงเราก็กำไรแล้วนะคือสุดจริงๆด้วยนะครับทุกคน ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี และคนดูที่แนะนำมาทำให้ผมได้ถอนอีกแล้วนะ โอ้โห จบแล้วครับทุกคนก็รางวัลรวมนะครับสำหรับ แปด การหมุนฟรีนี้ก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับเนี่ยคือพอเลยนะกำไรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็มาเล่นมาให้เห็นแล้วนะผมเองก็อยากรู้นะครับว่า scatter มันเข้าแล้วแตกดีมากนี่คือมันแตกดีขนาดไหนนะครับทุกคนอันนี้ถ้ามันไหลมันไหลได้อีกนะเนี่ย มา เหลือ สามพันห้าร้อย แล้วก็พอนะครับทุกคนเมื่อกี้ปั่นออกไปเนาะ มี bet หกไหมมี bet ห้านะครับ ปิดการหมุนไปก่อน โอเคก็ถอนไปที่ สามพันห้าร้อย นะครับทุกคนกำไรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ยังดีนะเกือบเท่าตัวแล้วนะครับดีกว่าไปเสียนะเพราะว่าได้ความรู้ใหม่ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี อีกรอบนะที่ทำให้ผมได้ถอนนะครับคือเกมมันค่อนข้างที่จะไหลได้เพราะว่าหอยมุกมีสิทธิ์ที่จะตกลงมาประมาณแล้วก็ล็อกไว้สามรอบอย่างนี้นะครับทุกคนตามที่เห็นเลยนะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ประมาณนี้รู้กันไปพร้อมกันกับผมนะครับ โอเคก็ถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับทุกคนบายครับผม